สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ถั่วฝักยาวสีแดง ของน้องจี๊ด ช่องเกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจ ติดดอกติดฝัก เยอะแยะตะแปะเป็นลม เดี๋ยวมีอันนี้เราจะเก็บไว้ทำขยายพันธุ์ต่อนะ ของน้องจี๊ดให้มาเนี่ยนี่เห็นป่ะ นี่ก็หนึ่งฝัก ติดดอกออกผล มาให้เรากิน คือเขาจะกรอบอร่อยดีนะตำอ่ะอร่อย เอาไปตำกินน่ะอร่อยมากเลยเนี่ยปลูกถั่วฝักยาวกินเองมันปลอดภัยไงเข้าใจป่ะ คือเราไม่ต้องไปเจอสารเคมีไงถ้าซื้อจากตลาดก็ต้องล้างหลายๆรอบหน่อยไง เข้าใจใช่ป่ะ ต้องล้างแล้วถั่วฝักยาวนี่เขาตัดกิ่งปักชำติดด้วยนะ หลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้ ตัดกิ่งเอาไปทิ่ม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 อ่ะเขาก็ติด คือขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดแล้วก็ตัดกิ่งปักชำ พอตัดกิ่งปักชำเขาก็ติดดอกออกผลให้เรากินนะ หลายคนทำแล้วเห็นผลแล้ว หลายคนยังไม่รู้ว่าถั่วฝักยาวสามารถตัดกิ่งปักชำได้เอายอดเขาเนี่ยมาปักยอดอย่างยอดที่เรื่อยๆเนี่ย เด็ด ตัดออกไปแล้วก็จิ้มลงดินเลย อึบ อึบโอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยตัดเลยตัดแล้วก็เอาไปขยายพันธุ์ ตัดไม่ต้องใต้ข้อก็ได้ตัดแล้วก็จิ้มเลยเนี่ยอย่างเงี้ยตัดได้เลยเนี่ย แล้วก็เอาไปจิ้มจิ้มลงดินสามารถขยายพันธุ์ได้ อีกเยอะเลยเนี่ย แล้วเขาก็ติดดอกออกผลมาแบบนี้เหมือนกันนะ เพียงแต่อายุเขาอาจจะสั้นกว่าเพาะเมล็ด เพราะว่าพวกพืชผักต่างๆที่เพาะจากเมล็ดเขาจะมีรากแก้วไง เข้าใจใช่ป่ะ เนี่ยหลายคนรู้แล้วอ่ะหลายคนไม่รู้หลายคนทดลองปักติดแล้ว แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว อย่าลืมนะจ๊ะหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะจ๊ะ แค่นี้นะ